น่าสงสารนะ
ค่ะ
เออวันก่อนเจอท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ค่ะ
ในงานศพคุณแม่ของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะ
อ๋อ ค่ะ
เออก็ยังได้ทักทายให้กำลังใจกัน
อืม
คือคือน่าสงสารนะ
อืม
เออคือมันก็ถูกมองในทำนองว่าตอนนี้ข่าวเนี่ยเลือดไหลไม่หยุด
อืม
นี่ถ้า
ลาออกกันไปเรื่อย
แต่ก็จะเป็นระดับสมาชิกใช่ไหม
ๆค่ะ
อาจจะมีคนเก่าคนแก่อะไรก็ตามทีเนี่ยนะแต่มุมหนึ่งมันมีประเด็นว่าเนี่ยเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์จะกลายเป็นพรรคอะไร
อืม
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนักข่าวเนี่ยไปถามน้องไบรท์นึกดูสิถ้าเป็นประชาธิปัตย์มันเจ็บนะเอาไปถามคุณภูมิธรรม
อืม
เอ่อคุณภูมิธรรมต้องตอบเลยนะอ๋อไม่มีแนวทางที่จะปรับคณะรัฐมนตรีนะ
อืม
เพราะตอนนี้ก็เหนียวแน่นกันดีนะพรรครัฐบาลสามร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดเออ
ค่ะ สามร้อยสิบสี่ ใช่ไหม
สามร้อยสิบสี่
ค่ะ สามร้อยสิบสี่
นี่ไม่มีนะ
คือคุณภูมิธรรมบอก สามร้อยสิบสี่ เสียงตอนนี้ทำงานได้อยู่ค่ะ
เออ
อ่า ดังนั้นยังไม่มีความคิดที่จะปรับคณะรัฐมนตรีในเร็วๆนี้
เออ
ทุกอย่างคุยกันดีรู้เรื่องทุกฝ่ายทำงานกันเต็มที่ทุกฝ่าย
เออ
นักข่าวก็เลยลองถามดูว่าอ่ะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับคุณเฉลิมชัยหัวหน้าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวคือมันมีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมาเป็นพรรคอะไหล่ร่วมรัฐบาลไหม
เออเออเออ อืม
คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่ายังไม่เคยเจอคุณเฉลิมชัยตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นรัฐบาล
อืม เออ
แต่สสเขาก็คงมีคุยกันบ้าง
อืม
ส่วนวลีที่บอกว่าประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคอะไหล่ให้รัฐบาลคุณภูมิธรรมบอกต้องไปถามคนพูดว่ามันเป็นอะไรยังไงผมก็ไม่เข้าใจถึงความหมายตรงนี้ย้ำว่าวันนี้ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องพวกนี้เพราะเราทำงานกันเต็มที่อยู่แล้ว
คืออารมณ์มันเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่เอาอ่ะน้องไบรท์
ค่ะ
อารมณ์มันอย่างนั้นจริงๆนะ
ค่ะ
เออฟังนี่ตรงไหน
ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ อืม ก็เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีการจัดตั้งเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่
ในในทางการเมืองเขามองว่าต่อไปเพื่อไทยก็จะมีอำนาจต่อรองเพราะว่าสามารถกดดันพรรคร่วมรัฐบาลได้
ไม่มีหรอกครับ เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้คุยกันดีไม่ต้องกดดัน สามร้อยสิบสี่ เสียงขณะนี้ทำงานได้อยู่ เอาใครมาเพิ่มหรือเอาใครไม่เพิ่มเนี่ยยังไม่
อ่ะพอสมควร คุณอนุทินคุณอนุทินในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยรองนายกรัฐมนตรีอ่ามหาดไทยเมื่อวานนี้ก็ถูกถามบอกอ๋อเพื่อนกันสนิทกันดีกับคุณเฉลิมชัยแต่ไม่เป็นประเด็นหรอกดูจะบอกโอ้โหทำงานรัฐบาลนี้เหนียวแน่นมั่นคง
ค่ะ อ่า อืม
ไม่มีการมาพูดกันเรื่องพรรคอะไรอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
เหมือนกับอะไรยังไงใช่ไหม
คือคุณอนุทินบอกว่าผมก็ดีใจที่คุณเฉลิมชัยได้เป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่าท่านเฉลิมชัยเป็นเพื่อนผมส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าเดี๋ยวเพื่อไทยเขาจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะถ้าเกิดว่าพรรคร่วมเกิดไม่สนับสนุนนโยบายอะไรบางอย่างเขาอาจจะไปดึงประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลนะ
อืม เออเออเออเอามาแทนนะ
อ่าเอามาแทนภูมิใจไทยเนี่ยคุณอนุทินบอก
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบกว่านั่นน่ะ
ค่ะ คุณอนุทินก็เลยบอกว่าถ้าคิดแต่เรื่องต่อรองมันไม่ใช่รัฐบาล
อืม
รัฐบาลอยู่ตรงเนี้ยมีเสียงมั่นคงดีแล้วมันไม่มีใครไปต่อรองอะไรเขาทำงานกันเต็มที่ต่างคนต่างทำงานผลงานมันก็เกิดขึ้นกับรัฐบาลโดยรวม
อืม อืม
พอมันมีคำว่าต่อรองเนี่ยมันจะกลายเป็นเจตนาที่เหมือนกับไม่ใช่พวกเดียวกัน
อืมอืม
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ยุคเฉลิมชัยเนี่ยจะทำให้รัฐบาลกระเพื่อมไหมครับ
หมายว่าไงผมไม่เข้าใจ ผมก็ดีใจท่านเฉลิมชัยท่านก็เพื่อนผม นะครับ
มันหมายความว่าเขามองในในทางการเมืองว่าเพื่อไทยจะมีอำนาจต่อรองขึ้นถ้าเกิดแบบพรรคร่วมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเอาประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลแทน
คิดแต่เรื่องการต่อรองเนี่ยมันมันไม่ใช่รัฐบาล รัฐบาลเรา มาอยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้มีอยู่เกือบสามร้อยยี่สิบเสียงแล้ว มีความมั่นคงดีแล้วนะครับ คงไม่มีใครไปต่อรองอะไรใคร
ยังพอ
ทำงานให้เต็มที่ดีกว่านะครับ ต่างคนต่างทำงาน ผลงานมันก็เกิดขึ้นกับรัฐบาล นะครับ พวกต่อรองต่อรองมาก็เห็นไหม พอมีคำว่าต่อรองมันก็มันก็เป็นเจตนาที่ มันก็ไม่ใช่เป็น พวกเดียวกันแล้ว ต้องถ้าต้องต่อรองนะ
สามร้อยสิบสี่นี่ไม่ต้องมีใครมาเพิ่มหรือเอาใครออกด้วยมั้ย
ก็สองร้อยห้าสิบสามก็รอดมาสี่ปีแล้วนะ ในรัฐบาลที่แล้วใช่ไหมอยู่มารอดตลอดรอดฝั่งมีวิกฤตการณ์ต่างๆมากมายก็อยู่มาได้เพราะว่า เรา มีเจตนารมณ์เดียวกันคือทำงานให้กับบ้านเมือง ตรงนี้สำคัญมากกว่าครับ
กังวลเรื่องว่าเพื่อไทยจะใช้เกมนี้มาแบบไว้ต่อรองพรรคร่วมอะไรเงี้ย
ไม่กังวลหรอกครับ เราทำหน้าที่ของเราให้ให้ดีที่สุด
ท่านผู้ชมบางท่านเขียนเข้ามาบอกมีพี่สีฟ้าภาคใต้ ฝุ่นใช่ไหม ไม่ถ้าดีเขาเป็นสีเขียวไม่เหรอ
ใช่สีเขียว
ฮะ และที่เขียนเข้ามานี่คือเรื่องอากาศหรือว่าเรื่องการเมือง
สีฟ้าภาคใต้เนี่ยค่ะ
ฮะ ไม่แน่นะ สีภาคใต้ตอนหลังเป็นสีน้ำเงินนะ
อืมรวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เรากำลังพูดเรื่องฝุ่นหรือการเมืองกันเนี่ย ท่านผู้ชม